อ่าสวัสดีครับ มารีวิวรางยิงปลานะครับ ตัวนี้จะเป็นรางเหลี่ยมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรางเหลี่ยมนะครับ อันนี้ร่องใส่ลูกดอก สี่ถึงห้า มิลได้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้จะเจาะ ร่องไกลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ร่องปีกนะฮะ ตัวนี้ร่องปีกสล็อตไว้หกมิลนะฮะ กว้างสองนิ้วนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตันนะฮะ ใส่ลูกดอก สี่ถึงห้า มิลได้นะครับ ตัวนี้ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นรางหกเหลี่ยมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรางหกเหลี่ยม นี่นะครับ ใส่ลูกดอกสี่มิลนะครับ ตัวนี้ ใส่ลูกดอกสี่มิลอมลูกดอกนะฮะ กว้าง ยี่สิบห้า สูง ยี่สิบสอง นะครับ มิลนะครับ อ่าร่องปีกนะฮะ สล็อตไว้หกมิลกว้างสองนิ้วนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ สวยๆ ลายสวยๆนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ ทำจากอลูมิเนียมนะฮะ นี่นะครับ โอเคนะครับ อ่าสวัสดีครับ